ผมก็ขี่รถไปส่งของปกติก็คือแบบ ประมาณ7 โมงขากลับมา เนี่ย ผมจะมาถึงไอ้ช่วงเถินประมาณสักไอ้ เกือบ10 โมง 11 โมงอะช่วงนั้น แล้ว มันก็ง่วงไงผมก็เลยเข้าไปนอน
อืม
เลี้ยวแยกจากเถินที่ว่าจะเข้ากรุงเทพมันจะเลี้ยว ถ้าขามาเราจะเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาลงมา
ครับ ครับ
เลยตากลงมานะครับ
อ๋ออา
เออเลยเลี้ยวเพราะว่าไปถึงจังหวัดตากเราต้องเลี้ยวขวาเพื่อจะลงมากรุงเทพเออ นั่นแหละครับผมก็ลงมาจนมาถึง มันจะเป็นใน ยังไงอ่ะเป็นในศาลาพักริมทาง
ครับ
อยู่ที่ว่าก่อนจะถึงไอ้ไฟแดงที่สอง เอ้ยหรือว่าเลยไฟแดงมาแล้ว น่าจะเลยไฟแดง น่าจะเลยไฟแดงที่สองมาแล้วแหละ
ครับ
แหละผมก็เลยว่าง่วงแบบว่ามันไม่ไหวแล้วผมก็เลยว่าจะจอดนอน สัก15 นาที20 นาทีว่าจะจอดนอนค่อยไปต่อ
ครับ
แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้นอนบนรถ ก็คือเพื่อประหยัดน้ำมัน save น้ำมันนะ ก็เลยเอาหมอนลงไปนอนตรงศาลานี่แหละ นั่นแหละครับแต่กลางวันนะไอ้นี่กลางวันนะครับ ก็ลงไปนอน นอนได้ประมาณสัก ผมก็ไม่รู้ว่ากี่นาที
อืม
ที่ผมหลับไปนะเพราะว่ามันง่วงมากเลย เพราะว่ามันลมเย็นมันแบบอากาศลมเย็นมากก็เลยแบบหลับแบบง่ายๆเลย ไปนอนได้สักพักหนึ่ง เหมือนมีคนมาดึงขาครับ เหมือนเอาคนเอามือมาจับขาเราอะแล้วก็ดึงเรากระตุกเราอะกระตุกตึ๊กตึ๊กเนี่ย
อืม
ดึงขาเราอะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้อันนี้อะไร พอสักพักก็มาดึงอีก ดึงอีกดึงเหมือนดึงขาเราตึ๊กตึ๊กเนี่ย ผม ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ มีแบบไอ เขาจะเรียกว่าอะไรวะ คนแก่พวกแบบอากงอาม่า
อืม
เออ อากงอาม่าแบบใส่ชุดเหมือนคนชุดจีนอะ นั่งเรียงเต็มอยู่ข้างที่ผมนอนอะนั่ง คิดง่ายๆศาลานี้จะเป็นแบบ มีที่นั่งสองข้างใช่ไหมแล้วตรงกลางจะโล่งเออนั่นแหละศาลาที่พักริมทาง
อา
นั่นแหละอีกข้างนึงอะอากงอาม่านี่นั่งเต็มเลย
ครับ
นั่นแหละครับ แล้วพอผมตื่นขึ้นมาผมก็เห็นอากงอาม่านั่งเต็มเลย พอผมลุกขึ้นมาผมก็เอ้า ผมก็ถามว่า พวกไอ้ พวก จะเรียกว่าอะไรพวกตาพวกยายมาจากไหนครับ เขาก็ไม่ตอบเขาเงียบ
อืม
พอถามอีกเขาก็ไม่ตอบอีก แต่ทีนี้ เหมือนแบบว่าเขาหันมาอีกทีหนึ่งอะ แบบหน้ามันเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนแบบ หน้าแบบดำคล้ำแบบน้ำเลือดน้ำหนองแบบโอ้โหแบบไหลออกมาแบบ เต็มหน้าทุกคนเลยอะ
อืม
ผมก็เลยแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วผมกำลังจะวิ่งขึ้นรถเตรียมตัวจะวิ่งขึ้นรถนี่แหละ
อืม
ร้องผมร้องโวยวายแล้วบอกโอ้โห กำลังจะวิ่งขึ้นรถ มันเหมือนฝันซ้อนฝันครับ ก็คือที่ผมเห็นนะก็คือผมยังฝันอยู่
อืม อ๋อ
ที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมยังฝันอยู่ครับ
ครับ
ผมก็เลยลุกขึ้นไม่ได้โอ้โห มองไป อ้าวไม่มีใคร ที่ตอนแรกที่เพราะว่าผมเห็นอันนี้เหมือนผมมันยังฝันซ้อนฝันนะ ครับแล้ว พอผมลุกขึ้นมาได้มองไปไม่มีใครสักคน อ้าว ทีนี้ผมก็แบบงัวเงียลุกขึ้นมาผมก็มองไปรอบๆเชื่อไหม ตรงที่ผมนอนน่ะมองไปข้างบนน่ะ มันจะเป็นฮวงจุ้ยอะครับฮวงจุ้ยแบบเป็น10ฮวงจุ้ยอะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
หมายถึงฮวงซุยใช่ไหมพี่
เออ เออฮวงซุยอ่ะเออแบบนั้นนะครับ
อา
เหมือนคนจีนที่คนจีนเขาไอ้เนี่ย
อ้าวเหรอ
อะไรเขาเอาไปฝัง
อ่าไป ที่ฝังศพ
บรรพบุรุษใช่ใช่ใช่เออแบบนั้นแหละครับ
อา
เป็น10อ่ะผมมองขึ้นไปข้างบนตรงเลยจากศาลานี้ไป โอ้ แล้วพอผมขึ้นรถมาได้เสร็จปุ๊บ ต้นไม้ที่ผมไอ้ ตรงศาลามันจะมีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
อืม
มันจะบังมันจะมองไม่เห็นพอผมขี่มาหน่อยหน่อยหน่อยเดียวครับ ตรงที่ผมนอนตรงหัวผมนอนเนี่ยมันเป็นเม
เฮ้ย
นเผาศพเออ โอ้ผม ยิ่งผมคิดแค่นี้ผมขนลุกแบบทั้งตัวเลย แล้วเลยเมนมาเนี่ยก็จะเป็นวัด ถ้าใคร ถ้าใครอยู่แถวนั้นน่าจะรู้ดี
ชื่อวัดอะไรพี่บอกเลยก็ได้
ลองขี่เข้าไปดูแล้ว ก็ตรงไอ้แยกอำเภอเถินนะครับ เอ้ยไม่ใช่แยกอำเภอแยกตาก
แยกตาก
ออกมาจากตากปุ๊บ
ที่เลี้ยวขวาที่เลยตรงช่องทาง
ใช่ครับเลี้ยวขวาเข้ามา
เลยวิ่งเลยมาที่มันจะมีร้านขายข้าวต้มเยอะๆถูกเปล่าตรงตากตื๊ดๆๆๆดึก
ใช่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 
แล้วก็เลี้ยวขวาที่จะเข้ากรุงเทพ
ใช่ มันจะมี ซ้ายหนึ่งมันจะมีวัดแล้วก่อน
อ๋อก่อนขึ้นสะพาน
จะถึงวัดจะเป็นห่วง ใช่ครับ
ก่อนขึ้นสะพานใช่ไหมพี่?
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม อือ ๆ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 
นั่นแหละผม วันนั้นผมก็ง่วงนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ แบบอยากลงไปนอนแบบลมมันกำลังพัดแบบ มันไม่ได้แดดแรงมากเนาะก็เลยลงไปนอนในศาลานะ
ครับ อืม
แต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยเลยโอ้โห ผมมาคิดว่าถ้าเป็นกลางคืนนี่จะเป็นลักษณะไหน
น่าจะหนักกว่าเนี้ย
ใช่
เออน่าจะหนักกว่านี้มาก
เพราะตรงหัวผมนอนน่ะมันจะมีต้นไม้ใหญ่บังไว้เลย พอเราขี่รถเลยต้นไม้ต้นนั้นมา มันเป็นเมรุเผาศพ เออ
อืม โอ้โฮ เจอครบเลยนะพี่ แต่ก็โชคดีนะที่มันเหมือนเป็นแบบ เรายังเจอแค่ในรูปแบบของความฝันน่ะ ฝันที่ซ้อนฝันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ก็ทำให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยน่าจะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมว่า
อืม โอ้ สุดยอดเลย แต่พี่ก็เลือกที่นอนได้ถูกจริง ๆ ด้วย
ไม่ตอนแรกผมไปผม แบบว่าไม่ได้สังเกตอะไรอ่ะเหมือนไม่เห็นอะไรเลยตอนแรกที่เข้าไปลงไปนอนอ่ะ
อืม ด้วยความที่เรา
เหมือนเราไม่เห็นอะไรอะ
อาจจะง่วงด้วยอะ แล้วเราต้องการพักจริง
ใช่ครับ
ๆผมว่า อืม
อืม